สวัสดีครับพี่น้อง เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับพ่อใหญ่กานต์เด้อครับ
สวัสดีครับพี่น้อง มาพ้อกันคือเก่าครับ ช่องพ่อใหญ่กานต์ Channel เนาะ มื้อนี้ พ่อใหญ่กานต์มาเว้าให้ฟังพี่น้อง เกษตรกรชาวนากับราคาปุ๋ยณปัจจุบันพี่น้อง ตอนนี้ราคาปุ๋ยขยับขึ้นไปอยู่ที่ยูเรียนะครับเนาะ กระสอบละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เกษตรกรชาวนาเฮาพี่น้อง ถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงในการใช้ปุ๋ยเคมี เนาะ หันมาใช้ปุ๋ยอินทรีย์ขี้งัวขี้ควาย ขี้ไก่ หรือว่าขี้ไก่อัดเม็ดเนาะครับเนาะ อ่า มาใส่ไร่ใส่นาใส่มันใส่อ้อย นะครับถึงแม้ว่ามันสิบ่งามส่ำ ปุ๋ยเคมีบ่รวดเร็วทันใจส่ำปุ๋ยเคมี แต่ว่าปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยขี้งัวขี้ควายนี่ มันเฮ็ดให้ดินบ่เสื่อมสภาพพี่น้อง ตอนนี้ราคาปุ๋ยนี่ปุ๋ยเคมีนี่ ถ้าเป็นสิบห้า สิบห้าก็กระตกไปอยู่ที่กระสอบละพัน พันห้า แปดสิบบาทครับ จะเฮ็ดจั่งใดล่ะ สาเหตุเนื่องมาจากหยัง สาเหตุเนื่องมาจากว่าภาวะสงครามพี่น้อง แล้วก็ประเทศจีนนำพี่น้องเนาะประเทศจีนก็ลดการส่งปุ๋ยนำ อ่ารัสเซียก็ลดการส่งปุ๋ยออกจำหน่ายพี่น้อง เกษตรกร บ่ว่าชาวไร่ชาวนาเฮาหรือว่าเกษตรกร เฮ็ดเกษตรกรรมก็ดีพี่น้องปลูกผักปลูกไม้ ก็ต้องใส่ปุ๋ยเคมีเบิดพี่น้อง สูตรใดก็แล้วแต่ ตอนนี้ปุ๋ยทุกสูตรปรับสภาพขึ้นมาหลายเท่าพี่น้อง หลายเท่าเนาะ พ่อใหญ่กานต์มาเว้าสู่ให้ฟังพี่น้องวิถีชีวิตคนอีสานบ้านเฮาเนาะ ถ้าเฮาหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงเนาะครับเนาะ ในการใส่ปุ๋ยเคมี อ่าเพราะว่าน้ำมันน้ำมันก็แพงพี่น้อง อีหยังข้าวของอีหยังก็แพงเบิดพี่น้อง เกษตรกรชาวนาเฮากับราคาปุ๋ยณปัจจุบันนี่ มันสมดุลกันบ่พี่น้อง เพราะว่า ยามเฮาขายข้าวหรือว่าราคาข้าว มันบ่ได้สูงส่ำนี้เด้ มันบ่ได้ขยับขึ้นนำกับราคาปุ๋ยหรือว่าราคาท้องตลาดทั่วๆไป ราคาข้าวเฮานี่ แม่นอยู่ตอนนี้เฮาขายเบิดแล้ว ราคาราคาข้าวมันขยับขึ้นมา แต่มันก็บ่ได้แพงส่ำปุ๋ยยูเรียส่ำปุ๋ยเคมีเด้พี่น้อง อ่า อุปกรณ์การเกษตรนี่แพงขึ้นซุอย่างเลยเนาะครับเนาะ นี่พ่อใหญ่กานต์เอามาลงให้เบิ่งพี่น้องเนาะ ตอนนี้ปุ๋ยนี่ ชาวนาโอดครวญกันหลายพี่น้องเนาะ ชาวนาโอดครวญกันหลาย ในการใส่ปุ๋ยเคมี ในการใส่ปุ๋ย ในการซื้อปุ๋ย กว่าจะได้แต่ละกระสอบ ชาวนาหันวิธีการมาใส่ปุ๋ยเคมี เอ่อ ใส่ปุ๋ยอินทรีย์พี่น้อง ตอนนี้เป็นที่นิยมมากที่สุดก็คือปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดพี่น้อง ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดนี่พอจำพ่อการนี่ก็จำหน่ายอยู่เด้อพ่อใหญ่การจำหน่ายอยู่ครับ ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดเนาะครับเนาะ กระสอบละสองร้อย สองร้อยปลายนี่แล้วแต่ไก่ไก่ราคาส่งพี่น้อง ราคาปลีกราคาส่งเนาะครับเนาะ ถ้าอยู่ต่างจังหวัดก็ส่งตั้งแต่ราคาราคาส่งก็ตั้งแต่ร้อยกระสอบขึ้นไป พ่อใหญ่กานต์ถึงจะส่งได้พอคุ้มค่าน้ำมันแน่เนาะครับเนาะ ค่าลูกน้องแน่เนาะครับเนาะ จังซั่นก็บ่คุ้มค่าคือเก่าพี่น้องเนาะ แต่ว่ามันก็ยังถูกกว่าปุ๋ยเคมีหลายเท่าพี่น้อง อ่า พอพ่อใหญ่กานต์ไล่ถามปุ๋ยทุกสูตรแล้วเนาะครับเนาะ บ่หวั่นบ่ไหวเลย ปุ๋ยบ่ว่าสูตรปุ๋ยไหนตอนนี้ บ่ว่าของบริษัทเจียไตหรือว่าเป็นของงัวคันไถก็ดีเนาะครับเนาะ กากระต่ายตราหัวงัวคันไถหรือเป็นกาอย่างใดอย่างหนึ่งก็สร้างพี่น้อง กาหยังก็สร้างแพงขึ้นเบิดซุอย่างเลยพี่น้อง อืม เพิ่นก็จะอ้างว่าตอนนี้แม่ปุ๋ยก็ยังหายากเด้พี่น้อย เอ่อ อย่างพี่น้อง ศูนย์ศูนย์หกศูนย์นี่ก็ยังหายากเด้ อ่า ศูนย์ศูนย์หกศูนย์นี่เนาะครับเนาะ อ่า เพิ่น เพิ่นว่าแม่ปุ๋ยนี่ขาดตลาด แม่ปุ๋ยขาดตลาด ตอนนี้ราคาอัดฉีดขึ้นมาเต็มสตีฟเลยเด้พี่น้อง สี่หกศูนย์ศูนย์ กระสอบละ พันแปดร้อย แล้ว ไหวบ่ครับ เกษตรกรเฮา ชาวนาเฮา เนาะครับเนาะ เฮ็ดไร่เฮ็ดนางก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  ก็อดทนสู้ไปพี่น้องเนาะ เพราะว่าอันไหนที่มันแพงเฮาก็บ่ได้ใช้ อย่างของพ่อใหญ่กานต์เองก็พ่อใหญ่กานต์ก็บ่ได้ใช้เด้พี่น้อง ปีนี้พ่อใหญ่กานต์ใส่ขี้ไก่อัดเม็ดเบิดทุกหม่องพี่น้อง อ่า ขี้ไก่อัดเม็ดหม่องดุดใหม่บ่ว่านาเก่านาใหม่พ่อใหญ่กานต์ใส่ขี้ไก่อัดเม็ดเบิด ลงถึงฝุ่นขี้งัวขี้ควายก็ได้พี่น้อง ถ้าเฮาบ่ซื้อบ่หาในส่วนของการซื้อขี้ไก่อัดเม็ด เฮาก็เอาไอ้ อ่า ฝุ่นขี้งัวขี้ควายเฮานี่ไปใส่พี่น้อง ไปใส่ไร่ใส่นาแฮ่งดีคักพี่น้องเนาะ ให้ปล่อยผ่านไปสักปีหนึ่งก่อนเบิ่งราคาปุ๋ยปีหน้าว่าปีหกห้าว่าจะสูงปานใด อืม ทางรัฐบาลมันก็ว่าเพิ่นจะซอยอยู่พี่น้อง ลดต้นทุนในส่วนของการผลิต อ่า การนำเข้าปุ๋ยเคมีก็ได้ ขนาดปุ๋ยแพงขนาดนี้ก็ยังบ่พอขายเด้พี่น้อง เพิ่นมันจะลดบ่เนาะ อ่า เพิ่นว่าปุ๋ยขาดตลาดพร้อมเด้ อืม ตอนนี้ฤดูกาล อ่า ฤดูกาลเฮ็ดนาพี่น้อง เข้ามาสู่ฤดูกาลเฮ็ดนาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ พ่อใหญ่กานต์ก็ซอยไทบ้านนำพี่น้อง เพิ่นหาลงแขกหว่านข้าว ก็พากันไปหว่านข้าวหว่านน้ำกันแต่ละมื้อแต่ละมื้อแต่ละมื้อพี่น้อง ก็เอาจนแล้วสู่ผู้สู่คนพู้นแหละเนาะ อ่า เอาจนแล้วสู่ผู้สู่คนพู้นละ อืม คนอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ บ่แล้งน้ำใจ นี่ครับ พ่อใหญ่กานต์แจ้งไว้อย่างหนึ่งครับเด้อ อ่า ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดที่พ่อใหญ่กานต์มาวางมา เอามาจำหน่ายเนี่ยมีหลายยี่ห้อพี่น้อง มีหลายชนิด ถ้าไผอยากเป็นตัวแทนขายแต่ละจังหวัดก็แจ้งกับพ่อใหญ่กานต์ได้เด้อครับเด้อ เบอร์โทรพ่อใหญ่กานต์ก็เคยให้ไว้เนาะ อ่า บอกใหม่ก็ได้ ศูนย์หกห้าครับ สองเจ็ดหนึ่ง เก้าเจ็ดสองสอง พี่น้อง เบอร์โทรพ่อใหญ่กานต์ จะซื้อจะขายปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดปุ๋ยอินทรีย์เนาะ โทรหาพ่อใหญ่กานต์ได้ครับ พ่อใหญ่กานต์รับตัวแทนจำหน่ายนำเนาะครับเนาะ แต่ว่าราคาส่งอย่างน้อยก็หนึ่งร้อยกระสอบขึ้นไปเด้อพี่น้องเด้อ ราคาส่งหนึ่งร้อยกระสอบขึ้นไปเนาะครับเนาะ อ่า พอรถปิกอัพพ่อใหญ่กานต์ รถบรรทุกพ่อใหญ่กานต์ก็ร้อยกระสอบมันก็ห้าตันพี่น้องมันถึงจะคุ้มเนาะ ถ้าบ่ได้เอาผู้เดียวเอาคนละสิบคนละยี่สิบก็ได้เอาไปร่วมกันก็ได้ครับ ร่วมกันแล้วก็ค่อยโทรเอิ้นครบหนึ่งร้อยแล้วโทรเอิ้นพ่อใหญ่กานต์โลดเนาะ พ่อใหญ่กานต์จัดส่งให้ แต่ละจังหวัดครับพ่อใหญ่กานต์จะจัดส่งให้ได้เนาะ เข้ามาปีหกห้าพี่น้อง ปีหกห้านี่เฮ็ดนายากเด้ ทั้งฟ้าทั้งฝนเนาะครับเนาะ วันเวลาก็บ่ได้รอเฮาเด้ วันเวลาก็ผ่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแหละ พฤษภามื้อนี้วันที่สามสิบพฤษภาล่ะพี่น้อง อีกมื้อเดียวก็สิ้นเดือนแล้วเนาะ ก็จะกลายเป็นเดือนมิถุนา ตั้งแต่หนึ่งมิถุนาไปก็ฮอดวันที่สิบห้า อ่า อยู่ในช่วงการละ อ่า ไผจะหว่านข้าวบ่ทันหว่านก็ฟ้าวหว่านซะก่อนเนาะพี่น้องเด้อ เนาะครับเนาะ อ่า ถ้าเลยวันที่สิบห้ามิถุนาไปก็บ่ค่อยเหมาะบ่ค่อยสมควรเท่าใดล่ะพี่น้อง หว่านได้บ่ได้อยู่พี่น้อง แต่ว่าจะให้มันจะให้ดีนี่หว่านช่วงหลังสงกรานต์หรือว่าตั้งแต่เดือนเมษาฮอดเดือนสิบห้ามิถุนานี่พอดีเด้พี่น้อง นี่เป็นฤดูกาลในการหว่านข้าวเนาะ บ่ว่าข้าวพันธุ์ไหนๆก็เหมาะสมประมาณนี้พี่น้องเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันจะทันฟ้าทันฝนนำ อ่าถ้าเฮาหว่านล้าหลายถ้าฝนบ่ส่งมาก็ตายคอเบิดพี่น้องเนาะอ่าขอบคุณ เอฟ ซี ที่อยู่แดนไกลเด้อครับเด้อที่อยู่ต่างประเทศทางยุโรปก็ดีทางเอเชียก็ดีทุกทุกทุกจังหวัดทุกประเทศก็ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาเบิ่งติดตามพ่อใหญ่กานต์อ่าเข้ามาแล้วก็มากดไลค์กดแชร์ให้พ่อใหญ่กานต์เด้อครับให้เป็นขวัญและกำลังใจให้พ่อใหญ่กานต์เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับวิถีชีวิตคนอีสานบ้านเฮาพี่น้องอีหยังที่หาเบิ่งได้ยากพ่อใหญ่กานต์ก็จะไปไล่ถ่ายมาให้เบิ่งพี่น้องเนาะอ่าวิถีชีวิตคนอีสานบ้านเฮาแต่ละมื้อว่าเฮ็ดหยังช่วงนี้ฤดูไหนแล้วเนาะครับเนาะอ่าบุญบั้งไฟบ่บุญเดือนหกบุญบั้งไฟเด้พี่น้องแต่ว่าปิดเทศกาลไปแล้วเนาะอืมปิดเทศกาลไปแล้วก็ตรงกับหว่านข้าวหว่านน้ำพ่อใหญ่กานต์ก็มาหว่านข้าวหว่านน้ำพี่เนี่ยบ่ได้ไปเบิ่งพร้อม <laughs> บุญบั้งไฟพ่อใหญ่กานต์บ้านบ้านพ่อใหญ่กานต์เนาะอืมบ่ได้ไปเบิ่งกับเขานี่แหละครับวิถีชีวิตคนอีสานบ้านเฮาคลิปนี้พ่อใหญ่กานต์เฮ็ดขึ้นมาเพื่อเตือนสติเกี่ยวกับเกษตรกรชาวไร่ชาวนาเนาะกับราคาปุ๋ยเด้อครับเด้อถ้ามีทางเลือกมีโตทางมีโตมีทางเลือกที่ดีก็เฮ็ดหาทางเลือกที่ดีพี่น้องอีหยังมันก็แพงค่าน้ำมันก็ขึ้นก็แพงแล้วค่ารถไถก็หกร้อยละเด้พี่น้องบ่แม่นถูกๆค่าไถปั่นนั่นหกร้อยปีนี้หกร้อยปีกายนี่ห้าร้อยเด้พี่น้องปีนี้ขึ้นมาร้อยหนึ่งหกร้อยเอาเอาเนาะก็เพิ่นก็ว่าน้ำมันมันแพงน้ำมันมันขึ้นราคาก็เอาราคาซ้ำเก่าเพิ่นก็บ่ไหวพี่น้องเนาะก็เอาได้เท่าใดก็เอาพี่น้องเอาคลิปนี้พ่อใหญ่กานต์นำมาฝากไว้ครับผมกับราคาปุ๋ยพี่น้องอัปเดตณปัจจุบันว่าไปเท่าใดแล้วเนาะครับเนาะขึ้นทุกบาททุกสตางค์ขึ้นทุกปุ๋ยเด้อพี่น้องเด้อนะครับเนาะได้เข้ามาก็ไปขายข้าวให้โฮงสีคือเก่า <laughs> เออเจ้าของโฮงสีก็รวยล่ะพี่น้องชาวนาเฮาก็ยังจนคือเก่าเอาคลิปนี้พ่อใหญ่กานต์นำมาฝากไว้ครับผมคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ